ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ก็วัดถ้ำเสือครับ เป็น
อืม
วัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะประจำจังหวัดกาญจนบุรี โดยหลวงพ่อชื่นนะครับ ก็สมัยก่อนมันมี หลวงพ่อชื่นเนี่ยมาเดินธุดงค์ที่วัดแห่งนี้ นะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสำนักสงฆ์อยู่เลย แล้วก็เจอเสือด้วย นะฮะก็มีเสือเป็นถ้ำเลยครับเขาก็เรียกว่าวัดถ้ำเสือ ปัจจุบันก็จะมี พระพุทธชินสักการะนะครับ ด้านบน นะก็ขึ้นไปก็มีรถกระเช้า10 บาท นะแต่ถ้าใครเดินก็เดินขึ้นไปได้นะครับ
ขึ้นกระเช้ารู้สึกยังไงบ้างอะคะถอยหลังถอยรถมา
ก็เหมือนจะตกครับ เพราะว่าอ้วน
แน่ใจเหรอ ว่าอ้วน
<laughs> เดี๋ยวจะลดแล้วครับ
อันนี้คือคำสัญญาหรือเปล่า
เดี๋ยว จะลดละ พากวางมากวางไม่ <laughs> เคยมาเลย ผมน่าจะมารอบประมาณที่20แล้วในชีวิตเนี่ยเอาจริง
ใช่
แวะการทุกครั้งก็จะมาแวะที่นี่แหละ นะครับ
เราจะไปไหนต่อไหม
หิวข้าวนะฮะไปกินข้าวดีกว่า
อุ้ยมีเฉาก๊วยนมสดอะอยากกิน
เนี่ยมันจะเพิ่มความอ้วนอีกไม่เอาแล้ว
ไปกินกันดีกว่า ไป